สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสองสาวมั่นคงนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ผู้มีจิตใจมั่นคงบ้างไม่มั่นคงบ้างตามนามสกุล พาทัวร์บ้านใหม่นะคะสำหรับชาวโวกวันนี้ อยากเป็นโวกอยากเป็นดารา
มึงวอกวันเดียวไม่ได้
ก็นะคะเราก็จะโชว์บ้านที่เราเพิ่งได้กุญแจมาหลังจากที่รอมาเป็นเวลาปีกว่า
กี่ปีปีกว่า
อืม
กว่าจะได้บ้านหลังนี้มาก็
แต่ว่า
รบ ไปรบ
ไปรบกับ เอ่ออบต รบกับเอเจนซี่รบกับเจ้าของบ้านรบกับโนตารี่รบกับทุก
ความจริงมันคล้ายๆกับการไปบีบคอซื้อบ้านเขาอะค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนหลัง <laughs> ราคามันขึ้นเขาก็ไม่อยากขายตอนแรกแบบที่จริงกับวันที่ซื้ออ่ะเขาแบบเอาลงแล้วเอาโพสต์ลงแล้วเพราะว่าแต่แบบว่ากูวางเงินแล้ว
เออ เออ
วางเงินแล้วอะ <laughs> ต้องต้องขายอะต้องเซ็นเขาก็เซ็นตอนหลังก็ยึกยักยักไม่อยากขาย
จบนะ อืมอืม เพราะมันเป็นช่วงโควิด บ้านมันก็เลยแบบเขาก็เลยแบบขายราคาถูก แต่พอพอมันเริ่มอะไรปุ๊บอะเขาเริ่มเขา
วัคซีนเขาไม่คิดว่าวัคซีนจะมาไวไง
เออ เขาก็เลยแบบว่า อุ้ยชิบหายแล้ว เออ แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะ
อืม แต่ราคาบ้านขึ้นเลยนะจากแบบ สองเก้าขึ้นไปสามห้าได้ฟังที่แบบไอ้
อืม
ผู้หล่อพูดไหมอืม
อืม
เราก็ได้กำไรแล้วแหละ
เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันกว่าครับ อันนี้เป็นบันได
ได้
บันได
นี่ต้องให้ดูแบบข้างไปข้างบนอ่ะปิดไฟทำไม
เองมันเป็นไฟ อันนี้เป็นบันไดนะคะ บันไดก็มีความเล็กๆ กระจุกกระจิกนะคะ
เออแต่คนโตไซส์เราจะไม่มีปัญหานะ
ตัวไซส์เรา นี่ อันนี้ก็มีรูปป้าก็ทิ้งไว้ให้นะคะ แต่ว่าอีทิมบอกว่ามันไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะจะเอาออก
มึงมันอาจจะเป็นบ้านหลังเก่าเขาหรือเปล่าคือตรงเนี้ยมันเคยเป็นทุ่งอะไรวะ องุ่นไร่ไร่องุ่นทำไวน์
ไล่วาย เออ
แล้วไอ้บ้านข้างหลังอ่ะเดี๋ยวที่เราจะไปดูอ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่พักเก็บของคนงานก็คืออายุสองร้อยปีแล้วคือก่อนทุ่งเนี้ยก่อนที่มันจะเป็นเมืองอ่ะ
เออ
มันเป็นไร่องุ่นที่เขาไว้ทำไวน์ที่นี่
เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ารูปนี้มันประวัติศาสตร์หรือเปล่าต้องอาจจะต้องพลิกดูมี
ใช่ใช่ใช่
มี มีแบบปีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ขายได้นะ ขายได้นะ อย่าทิ้งไป
มีลายเซ็นอยู่นะแต่ใครก็ไม่รู้
<laughs> จ้ะ
คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เขาบอกว่าเขามาทำเป็นซอยเป็นบ้านขาย
อ๋อ
อืม
ก็คือจากที่ดิน
มาทำเป็นตึก จากที่ดินแบบไร่วายแบบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยสองพี่น้องเขาก็ขายแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้
เออ เออ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ
คุณผู้ชาย
เป็นห้อง
เขาเอาโซฟา
ข้างใน
เอาโซฟากูออก
มีสองห้องฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มีอีกห้องนึง ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำเจอห้องน้ำก่อนนะคะ
ห้องน้ำ
แล้วก็อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งก็คือ
เรากะนอนห้องนี้แหละ
ชั้นสอง
แต่ว่าเราจะหันเราต้องหันหัวไปทางนี้ไหมเพราะว่าถ้าหัวมันติดอะไรนะ
ชั้นสองมีสามห้อง ห้องน้ำมันไม่ดี
ห้องน้ำมันไม่ดีใช่ไหม
เออ ต้องหันหัวมาทางนี้
ใครรู้เรื่องฮวงจุ้ยช่วยบอกทีว่าได้ไหมนะ
นะคะ
ถ้ามีคนดูนะคะ
โอเค
อันนี้เป็นออฟฟิศเรา
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ออฟฟิศ
อันนี้ก็เป็นห้องทำงาน
ของทิพย์กับ เออ แล้วก็ให้เตาอยู่
เออ ทำไมไม่เอาเต่าไปไว้ในสวนนะ มันวิ่งเล่นในสวนอะ
หรือไม่ก็เอาไว้ตรงนี้ก็น่ารักดีเนาะ
เออ
Oh, we put the turtle here ที่รัก No, and it's a light all the time สวยนะ
โอ้ย
แต่ว่าจะกลัวพี่ก๊อฟเอาตับจับเต่าใส่เตานี่เลยไง
เออ ก็กินได้นะ
เป็นพอดีเลยก็คือไซส์เรา
แล้วนี่ ไซเหล่า เพราะว่าป้าเจ้าของบ้านคนเก่าเขาก็ตัวเล็ก
เตี้ยวกูอีก
เออ
เตี้ยวกว่าเราอีก
เขาก็เลยแบบทำอันนี้
เออเขาก็
มาไซส์นี้นะคะ
ไซส์เรานะคะพอดีนะคะ เรา เออสามีก็บอกว่าซื้อบ้านไซส์เมีย
<laughs> ดังนั้นจะต้องเป็นที่นี่เท่านั้น
เพราะว่า <laughs> เมียได้ <laughs> ได้ไซส์เมีย
ดังนั้นจะต้องเป็นที่นี่เท่านั้นนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ เออ อ๋อ เครื่องล้างจานไง
ว้ายมีเครื่องล้างจา
เออ
น
แต่คนล้างจานนี่คือผัวนะ
ก็ยังต้องเป็นผัวอยู่ดีนะคะ เออ
เออ แต่น่ารักนี่เนาะ
มา
อ่ะ now it's French version
อ่ะ French version เลย
house tour ดิ อันนี้เป็นสวน ไม่ใหญ่มากนะคะกำลังดี ก็ อันนี้เป็นหญ้าปลอมนะคะ <laughs> เหมาะกับเรามากเพราะว่าเราจะไม่ <laughs> เราจะไม่ถอนหญ้าอันนี้ คืออะไร
พระพุทธ ไปกราบเดี๋ยวนี้ สา
สา
ธุ
แล้วก็นู่นนะคะข้างบนด้วย ไม่รู้ว่านี่คือพระพุทธหรือว่าพระเจ้าชัยอะไรนะ
วรมัน
วรมัน ไม่ทราบ
เอ่อ อันนี้เป็นที่แยกขยะ
สีเหลืองเออใช่เขาทิ้งไว้ให้ดีมากเลยเพราะว่า
ดีมากเลย
<laughs> เห็นถังขยะที่บ้านดีจังนะ
yeah ดีมากเลย
แต่ว่าอันนี้เป็นแก๊สถังแก๊สแบบเก่านะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแก๊ส natural แบบว่าเดินสายมาเลย
อ่า อ่า เออ อันนี้ก็คือที่ที่เราแบบว่า
อันนี้ลองทำโปรเจกต์
ต้องซ่อม
ซ่อมแล้วก็เดี๋ยวให้คนอื่นเช่า หรือใครจะสนับสนุนให้ผู้ลี้ภัยอันนี้ก็เป็นของเส้นนะ
<laughs> เส้น
ข้าวบัสมากับข้าวอินเดียนด้วย
ที่เอามาทำ พิธีในวันนี้
ข้าวอินเดียนด้วย
อุ้ยมันพื้นมันเปียกนี่ว่า
เออก็
ว้า
ชุ่มค่ะ
อันนี้ก็เป็นหญ้าจริงแล้วนะคะ ก็เห็นความแตกต่างได้ก็คือ
เออเป็นจุด ไม่มีดอกชบาด้วยไม่เห็น
มีตั้งนานแล้วรอบนั้นก็เห็นเออ
อ๋อเหรอ เออมันตูมเยอะเลย เดี๋ยวไปซื้อดอกรักที่บ้านมาดีกว่า
ก็คือ หญ้าจริงคือหญ้าจริงไม่ได้นะคะ คือ
ที่เรียกที่เรียกให้กลับมาไม่ใช่อะไรนะ บัตรไม่ผ่าน แล้วไม่มีเงินสด
ฮะ
ดีที่ไปควักมานี่ถ้าแบบจ่ายเงินยังไงวะไอ้ก็หายไปแล้ว
อ้าว ปะโท ปะโท
ไม่ได้เป็นห่วงนะ
ปะโท
คือเงินไม่มีเงินติดลบในบัญชี
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน
อันนี้ก็ต้อง
อันนี้เป็นสวน หลังบ้าน
อันนี้ต้องเอาออก
เอาออกทำไมอ่ะ
เพราะว่าเอาทีม can you pass again?
Ah, I will cut it.
<laughs> ผ่านไม่ได้
Can make it more like
มันขี้เกียจมันขี้เกียจหัว
higher.
I cut it, it's not necessary.
Don't cut it.
อันนี้
It's beautiful.
อันนี้รถพี่ก๊อฟนะคะ
<laughs>
มานั่ง เดี๋ยวจะเข็นลงไป เป็นแอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสแอร์โฮสเตสเขาต้องลากมาจากข้างหลัง
เอาเหรอ
เออ
ไม่ใช่เขามาข้างหน้า coffee โอเคชาหรือว่ากาแฟดีคะอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อัน
นี่เขาทิ้งไว้ให้ อ่ะข้างในแล้วเข้าไปดูบ้านสองร้อยปีนะ
อันนี้บ้านหลังนี้
บ้านสองร้อยปีแล้วหนึ่งพี่
สองร้อยผี
พี่แล้วหนึ่ง
ผีแล้วหนึ่งกูว่าของหายตลอดปีแน่นอน
เล่นแล้วเหอะ
ผีหลอก
Barbecue.
อันนี้คือเตาบาร์บีคิวสองร้อยปี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่ว่าดู ดูสนิมแล้วไม่อยากปิ้งเลย น่าจะต้องซื้อ
ทิ้งเถอะ <laughs> ทิ้งเถอะอะ
อีที่ไม่อยากทิ้ง อันนี้ก็มีซิงค์แล้ว
อันนี้ก็เป็นตู้ที่เขาเอาไว้เก็บของ
เออ ข้างในเป็นล็อกข้างข้าง
Be careful when you enter here.
เออ
อ๋อ
ระวังเท้า
The roof is broken.
อ๋อ
เออ
ทางนั้นกูไม่ไปแล้ว
ดูหลังคาหลังคากันแล้ว กัน
No, yeah, yeah, no. The, the next uh,
ข้างใน
อ่ะ inside
is this one. Go, go inside, you will see. Be careful.
Don't don't go, but you, if you go you will see.
อ่านี่มันพังเยอะมากเลย super broken
อันนี้เราต้องแบบต้องต้องเอาออกหมดเลยอ่ะ
so we have to take all out.
ใช่ต้องเอาออกหมดเลยแล้วก็ อันนี้ด้วยแหละ แต่ว่าอยากเก็บไม้ไว้นะเพราะมันมัน ดูมันสวยเนาะ
Yeah, yeah, the wood is very beautiful, but up there.
ใช่ต้องแบบให้มันแบบจะทำเป็น terrace อะแล้วก็มีบันไดขึ้นไปอ่ะ
Uh,
No, we will keep some and some we will. Uh,
แต่ห้องนี้เข้าได้นะ
move, yes.
คือยังใช้ยังพอใช้ได้แต่มันอับหน่อยต้องเปิดเปิด มา
Very well.
Can make a bigger windows here.
โอ้ยอันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ลงเล้าไก่แล้ว เปิดไม่ได้ ทำไมเสียงหมาดังจากข้างบ้านเหรอ เออ
เอาแล้วมึง
คอฟิลิป มึงมาเปิดประตู
ผ่านไม่ได้ครับ
ทีมเร็วนี่ไลฟ์อยู่นะทีม สู้เขา
ออกมา
เย่
เย่
กูเอออันนี้เป็นเล้าไก่แม่ไก่นะ มันจะมีคอกอยู่
อันนี้เราทำอะไรอ่ะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
ไม่รู้ว่าก็มันเคยเป็นตู้เลี้ยงไก่อยู่แล้วก็คงเลี้ยงไก่แล้วมั้ง
เลี้ยงไก่เหรอ เลี้ยงไก่กินไข่อย่างนี้เหรอ
ซ่อมกัน
เออ
ข้างล่างไปดูไหม
ข้างล่างไปแป๊บนึงคัดก่อน
You want to join my video clip? อ่ะ no you ไม่ want อ่ะ
ไม่เคยเจอกันไง
no no habla no habla English เอา only español. No hablo español, okay? No no ni catalán, vale? Okay, adiós, gracias.
ไปทางนี้ดิ
เอาไม่ กระโดดข้ามหัว
โดดมาไม่ได้หรอก
มึงอย่าโดดนะ เอ็งไปก่อนดิ
<laughs> โอ้
เอ็งเอ็งเป็นพี่นะ เอ็งไปก่อนดิ เอ็งเป็นพี่อะเอ็งไปก่อน
หมาสเปนมันเห่ามันไม่กัดหรอก อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเดินทะลุ ก็คือเดินแบบว่า
ใช่ก็คือแบบว่าเราเข้าสวนได้เลย
เข้าสวนได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวบ้านนะคะ
ใช่ ลูกค้าเข้ามา
อีกเลยก็จะพาลูกค้าเข้ามา
ทำอะไรของคุณนาย
ทำอย่างก็ไม่รู้
อย่างก็ไม่รู้นี่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวคือตรงเนี้ย
เป็นอีกส่วนหนึ่ง
มันเป็นอีกส่วนหนึ่งของบ้าน เดี๋ยวจะให้ดูทางเข้าก่อนใช่มันมีมันมีสองบันได
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีสองบันไดเหรอ แป๊บหนึ่งนะนี่ก็งง
อันนี้ อันนี้คือบันไดหน้าบ้านนะคะ
เราจะเปลี่ยนประตูแหละ
แล้วก็อันนี้
อ๋อมีห้องอ๋อเป็นอย่างนี้
มันจะมีห้องหนึ่งก็คืออันนี้คือห้องที่อยู่ด้านหน้าสุด
เนี่ยตรงเนี้ยไม่ดีเนี่ยต้อง ทำ
เออ
ทำอะไรวะ ต้องต้องขุดลงไปข้างล่างอะทำโรงจอดรถ
ไม่
เพราะว่ามันใกล้ทะเล
ไม่ทิมบอกว่ามึงจะกั้นห้องให้เขาเช่า
ใช่ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าโปรเจกต์ใหญ่ที่จะไม่ให้ตรงเนี้ยมันมันมันอะไรว่าซึมต่ออะก็คือต้องเจาะลงไปข้างล่าง
อ่า
เพราะว่ามันใกล้ทะเล
อ่า
มันก็ มันก็จะชื้นแบบนี้เรื่อยๆ แต่มันจะไม่ชื้นเหมือนบ้านเก่าเราที่เราเช่า
อันนี้คือทางขึ้นไปที่บ้าน
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่
บ้านชั้นสอง
นะคะบ้านชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นบ้านแต่เรามาดูชั้นหนึ่งกันก่อน
แต่บ้าน
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกเป็นห้อง
มีหนึ่งห้อง ไม่สำหรับเราที่เวลาแบบปวดเต็มที่แล้วอะ
ปวดเต็มที่ไม่แต่ว่าสุดสุดท้ายเราจะใช้ให้คนเช่าไม่ใช่เหรอ
ขึ้นมาแล้วพุ่งเลย ไม่ใช่ ใช่ แต่ว่าเราก็จะ <laughs> ขอห้องน้ำไว้นิดนึง
อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะมาเช่า
เฮ้ยมันทะลุปะวะ เอ็งว่ามันทะลุไหม
ฮะ
เพราะว่าถ้ามันทะลุอะค่ากะให้แบบ แบบทำอย่างนู้นนะนึกออกไหมสามห้องอะแบบอย่างเงี้ย
มันทะลุได้ประเด็นคือเมื่อกี้คุยกับทีม
ถ้ามันทะลุอะ มันทะลุเหรอไม่ทะลุนะ
เมื่อกี้คุยกับทีมทีมบอกว่ามันจะทำประตูอะเข้าทางนี้แล้วก็กั้นข้างหน้าจะเป็นสองห้อง
อ๋อแล้วตรงนี้ก็เปิดโล่งเอานี่ออกเนี่ยเหรอ
ตรงนี้ก็เปิดโล่งตรงนี้ก็เปิดโล่งเป็นไอ้นี่เลยเป็นตรงนี้ก็เปิดโล่งเป็นเป็นห้องรับแขกไง
เอานี่ออกเนี่ยเหรอ อ๋อใช่ปะค่ะมันก็อยู่
เอออันนี้ก็เป็นห้องนอนสองห้องแล้วก็เข้าทางนี้ให้เข้าทางนี้ประตูนั้นก็ปิดประตูด้านข้างก็ปิด
เออแล้วก็หรือไม่ก็เปิดห้องทำห้องน้อยๆอันหนึ่ง
พอแล้วมันจะซอยย่อยไปไหน
อ่ะจะได้ได้ค่าเช่าเพิ่มไง
บ้านเราอยู่ไกลถ้าย่องถ้าห้องน้อยอีกเขาจะมาไหมล่ะ
เอามีเทอรัสเนาะมีระเบียงเนาะมีอะไรวะ
เออ
มีสวนเนาะ
ตรงนี้กว้างมากมึงควรจะกั้นห้องอยู่ตรงนี้
ใช่ถ้าแบบว่ากั้นยาวแบบตรงนี้เป็นตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนครัวของแบบพวกเขาแล้วก็แบบเครื่องซักตรงเปลี่ยนจากเครื่องซักผ้าก็เป็นซิงค์แล้วก็ทำครัวใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบ เอาเครื่องซักผ้ามาไว้ตรงนี้หรือแบบชั้นวางของของ
อืมอืม อืม
ของคนเช่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้ถ้าไม่ไม่ติดอะไรก็ใช้ตรงเนี้ยเป็นที่ตากผ้าก็ได้
ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเขาปกติเขาก็ตากผ้าตรงนี้เขาตอนแรกเขาจะไม่ให้แต่ตอนหลังเขาก็ให้แต่บอกว่ามีอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าก็ดีถ้าเขามีไว้ให้เราก็จะให้คนเช่าเราจะได้ไม่ต้อง
อืม คนเช่าใช่เราจะได้ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม
ซื้อใหม่ เออ
ไป
It's a terrace view.
That we will not use.
But we will not use <laughs> because Timothy is lazy to going up.
ทำไม
<laughs>
เธอได้ช่วย
Go to another view. Come on. Go. This is
เอ้ย
another terrace view, which is not officially. So I'm like a bugger in my own house. อันนี้เป็นโจรที่บ้านตัวเองนะ เพราะว่า มันไม่มีทางเข้า
กูไม่ไปด้วยนะ
อ้าวเหรอ
I don't
วิววิว
I don't close to
วิวสวน
เออ
แล้วก็บ้านหลังน้อยบ้านน้อยหลังนี้สุขีจริงๆ
Look at the dress.
แต่ว่าเราไม่อยู่บ้านหลังนั้น เราบ้านหลังนั้น
เออ
How old is that house?
Uh, two hundred years old.
บ้านหลังนั้นก็สองร้อยปีแล้ว โอ้ยมีผีเสื้อ
พี่เสื้อ ไปไหนล่ะอ่ะ
นี่ไง The good spirit
อู้
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีอันนี้เป็นบ้านสองร้อยปีแล้วเดี๋ยวเราต้องซ่อม แล้วก็เดี๋ยวทำกิจกรรม ใครสนับสนุนทำเงินให้เรานะคะ ก็สามารถส่งมาได้นะคะ ส่งเอ่อผู้ลี้ภัยเอ่อทุกอย่างมาได้นะคะ เราจะยินดีรับค่ะ ถ้าวีซ่าคุณผ่านนะคะ วีซ่าไม่ผ่าน มึงล่องเรือมาถึงได้กูก็รับค่ะเอ่อหยุดบ้านหลังนั้นนะคะ คือไม่ต้องแท็กประยุทธ์นะคะ ไม่ต้องแท็กทหาร ไม่ต้องแท็กเสียใดๆทั้งนั้นนะคะ
Ah, no.
บ้านอยู่ตรงนี้นะ คะ
She likes she likes the oil fixing machine.
อ่ะเออมีมี มีมีงานให้ทำเลยนะคะ
Yeah, this มาเย็บผ้ากันนะคะ
มาเย็บผ้ากันนะคะ คือก็เป็นเขาเรียกอะไรนะโรงอะไรนะที่
โรงงาน
ไม่ใช่ในโรงขิดเนาะโรงอะไรนะ
โรงซิป
โรงซิปในคุกนะคะ อันนี้เป็น
เย็บผ้านะคะ
เป็นผู้คุมนะ เข้าบ้านยังไงล่ะคะเนี่ย
ปีนกลับมาโอ้
อุ๊ยทะลุไหมเนี่ย ได้อยู่นะ โอ
หิวข้าว
้ยค่ะความรัก
ความรักความเมตตา หิวข้าวแล้ว
ไปกินข้าวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันโยกอะ
Ah.
เฮ้ยเก้าอี้โยกอันนี้แบบ
เขา นี่เหมือนคนแก่แบบใกล้ตายแล้วก็มองโลกแบบ
ใช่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 
มันไม่โยกอะ
ฉันจะตายแบบนี้แหละ
เอาไหมเอาไปที่ร้านไหม
จะตายบนเก้าอี้โยก
เอาไปที่ร้านไหม
เออ เอา ไปที่ร้านก็ดี
Don't do do it against the wall. You will you cannot.
But it's against the wall.
ไม่เองต้องขยับออกมาอีกนิดนึง
อ้าวเหรอ
เออ เออ
นี่ก็ไม่รู้อะไรบ้างเลย
ใช่ แล้วมันก็จะสบายขึ้นเห็นปะ
อ๋อเออ แต่อยากได้แบบที่บ้านเก่าอะที่แบบ อย่างเงี้ยตึ้ง
ดึง
ตึ้ ง